จำได้ไหมครับเมื่อวาน
ค่ะ
เราบอกว่าลุงตู่พูดอย่างนี้ถูก พี่มาร์คของกระผมสวนแน่ๆแล้วก็เป็นไปดังคาด
สวนจริงๆ
ต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ ลุงตู่ถูกนักข่าวถาม ไหนๆก็ไหนๆยอมลงบัญชีนายกพลังประชารัฐแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ปกติสื่อและสถาบันวิชาการเขาก็จะจัดเวทีดีเบต
ใช่แกนนำ
เอาหัวหน้าพรรค เอา แคนดิเดตนายกของแต่ละพรรค ไปดีเบตกันไปดีเบตกันไปประชันวิสัยทัศน์กัน
ขึ้นเวทีประชัน ใช่ค่ะ
ถ้าเขามาเชิญไปร่วมดีเบต นายกลุงตู่จะรับคำเชิญไหม ปรากฏว่าลุงตู่ปฏิเสธการร่วมดีเบต แต่ มีอยู่คำหนึ่ง แขวะใครไม่ทราบบอกว่าอยากจะฝากถึงประชาชนว่าอย่าไปเชื่อคนพูดเก่ง
คนพูดเก่งอย่างเดียว
อย่าไปเชื่อคนพูดเก่ง ปรากฏว่าพี่มาร์คของกระผมสวนทันควันเลยทีนี้ ดังนั้นย้อนกลับไปฟังคลิปเก่าของลุงตู่แค่นิดหนึ่งอย่าไปเชื่อคนพูดเก่งพูดไว้อย่างไร
ค่ะไปฟังเสียงท่านนายกก่อนนะคะเชิญค่ะ
เรื่อง การไปร่วมดีเบตต่างๆนี่เป็นเรื่องของพรรคการเมืองนะครับ กฎหมายมันทำได้หรือไม่ได้และมันควรหรือไม่ควรผมว่าพิจารณานะครับ เพราะฉะนั้น ก็อยากจะฝาก ข้อคิดไปกันแล้วกันว่าการไม่ว่าจะดีเบตหรือไม่ดีเบตก็ตามไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยก็ขออย่าไปเชื่อหรืออย่าไปฟังที่พูดเก่งอย่างเดียว นะแต่มันปฏิบัติไม่ได้หลายอย่างนะครับซึ่งมันมีผลกระทบทั้งสิ้นในเรื่องของใช้จ่ายงบประมาณเหล่านี้นะครับและวิธีการทำงานไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะว่ามันมีสภา มีกฎหมายใหม่ออกมาทั้งพรบการเงินคลังพรบงบประมาณที่มีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะให้โน่นให้นี่บางทีมันตัวเลขมันไม่ได้หรอกนะครับลองคูณตัวเลขออกมาแล้วกัน แล้วเราจะทำงานเราจะใช้งานกันได้อย่างไรเพราะภาษีเป็นของคนทุกกลุ่มทุกฝ่าย ของประเทศเรานะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้มองผลทำฤทธิ์ที่มันจะเกิดขึ้นเป็นไปได้จริงหรือไม่อันนี้ก็ฝากข้อคิดไว้ให้ประชาชนเท่านั้นเองนะครับผมไม่ได้เข้าข้างใคร เรื่อง
อ่ะโอเคชัดเจน หนึ่ง ไม่ยอมไปดีเบตกับใครแน่ๆไม่ต้องมาชวนประกาศกันตรงนี้เลยประเด็นที่สอง
ค่ะ
ฝากชาวบ้านด้วยอย่าไปเชื่อหรืออย่าไปฟังคนที่พูดเก่งอย่างเดียวนะแน่
แต่ปฏิบัติไม่ได้หลายอย่าง
แน่
เอ๊ะหมายถึงใครนะ
ทันควัน อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
คนพูดเก่ง
แน่นอน
สวนทันควันไปฟังกันสักนิดว่าพี่มาร์คสวนอย่างไร
นั่นสิเชิญค่ะ
นอกจากจะบอกว่าไม่ดีเบตกับใครแล้วยังบอกว่าอย่าไปฟังนักการเมืองที่พูดมาก
พูดมากอะไร
พูดมากแต่ไม่ปฏิบัติ
ผมว่า 4-5 ปีนี้ก็ ไม่มีใครพูดมากเท่าท่านนะ แล้วก็ คนที่พูด ไม่เก่งพูดไม่ดีก็ไม่ได้แปลว่าจะทำงานดีครับ
นอกจากจะบอกว่าไม่ดีเบตกับใคร ยังบอกว่าอยากไปฟังนักการ
สั้นๆ
ในช่วงสี่ก็ลุงตู่ก็พูดมาตั้ง 4-5 ปี แล้วพูดคนเดียวด้วย คนอื่นห้ามแย่งพูด
พูดคนเดียว ใช่ค่ะ
พูดคนเดียวตั้ง 4-5 ปี
คุณอภิสิทธิ์เลยสรุปไงว่า 4-5 ปีที่ผ่านมาไม่มีใครพูดมากเท่าท่านแล้วล่ะ หมายถึงท่านลุงตู่
คนอื่นพูดแซงไม่ได้นะ อ่ะโอเคแต่ว่าไอ้คำท้ายนี่หยิกน่าสนใจ คนที่พูดไม่เก่งพูดไม่ดีไม่ได้แปลว่า ทำงานดีนะ
นั่นสิ หมายถึงใครเหรอคะ
อ่ะไปรู้อ่ะ อีกตอนหนึ่งคุณอภิสิทธิ์พูดเรื่องดีเบตใครที่อาสาเข้ามาต้องพร้อมที่จะดีเบตต้องพร้อมที่จะ
ขึ้นเวทีประชันวิสัยทัศน์
ประชันวิสัยทัศน์ให้ประชาชนได้เห็นข้อมูลแล้วก็สามารถตัดสินใจเลือกได้
เพราะนั่นเป็นหนึ่งการตัดสินใจของประชาชน ไปฟังไปดูกันอีกทีค่ะ
เมื่อวานทาง นายกบอกว่าจะไม่ดีเบตกับ พรรคไหนอะไรเงี้ยค่ะทั้งที่เป็นเหมือน
ก็จริงๆก็
เสียง
เราอยากให้ทุกคนเข้าใจกระบวนการประชาธิปไตย คนที่อาสาตัวมาจะเป็นผู้นำของประเทศ ก็ต้องพร้อมที่จะมาแลกเปลี่ยน วิสัยทัศน์ พร้อมที่จะมาแลกเปลี่ยนในเรื่องของนโยบาย ประชาชนจะได้มีสิทธิ์ทราบและก็เปรียบเทียบ นะครับ แล้วก็เห็นนะครับ เพราะว่านี่คือกระบวนการประชาธิปไตย มันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนเองครับ สื่อสารทางเดียวเนี่ยมัน ไม่ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเขามีโอกาสซักถามไม่ได้เปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนวิพากษ์วิจารณ์ใช้เหตุใช้ผลกัน
ตามคาดจริงๆ
ชัดเจน ใช่กระบวนการประชาธิปไตย